สวัสดีครับ จากช่อง D.A.D.group นะครับ วันนี้ ช่วงสถานการณ์โควิดที่ระบาดในบ้านเรานะครับ ยอดตายกันจำนวนมากแล้วก็ยอดติดเชื้อสูงมากนะครับ ก็เลยทำให้เราออกไปทำ Content ข้างนอกค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ นะฮะ กลัวว่าจะไปทำความลำบากให้กับ คนรอบๆตัวด้วยนะครับแล้วก็นำเชื้อกลับมาครอบครัวก็เลยไม่กล้าจะไปไหน ก็อยู่ที่บ้านมา เป็นเดือนๆแล้วครับ วันนี้ก็เลยมีการ คิด Content ขึ้นมาว่าเดี๋ยวเราจะ ทำการล้างกรงสัตว์นะฮะทำความสะอาดกรงสัตว์ต่างๆที่เราเลี้ยงดูอยู่ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ก็ ตอนแรกขั้นตอนแรกนะเรานึกว่าเราจะทำบ่อปลาคาร์ฟก่อนแต่ มาดูจากหน้างานแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องที่ใช้ระยะเวลานานมากเพราะว่ามันต้องล้างช่องกรองนะฮะ มันต้องมีการเปิดช่องกรองออก ซึ่งมันจะหลายขั้นตอนเอาไว้เดี๋ยวเราทำอีก Content หนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้เราทำพวกสัตว์ที่อยู่บนบกไปก่อน นะฮะสัตว์น้ำก็จะมีแค่เต่า นะครับที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันทำความสะอาดอ่างใส่มัน ไปดูกันครับ ครับอุปกรณ์นะครับเราก็จะมีถุงขยะนะฮะเอาไว้ใส่พวกเศษขี้ของมันนะฮะ มูลสัตว์ต่างๆแต่ละชนิดแล้วก็ผมจะมีตัวเกียงเรียบเนี่ย เพื่อ จะเอามา ทำความสะอาดถาดมัน ผมนี้เราประกอบเองนะครับทำเองทั้งหมด โดยใช้ไม้แล้วก็ตะข่าย กรงครับ นำอาหารมันมาเป่าเปลือกออก แล้วก็ เปลี่ยนน้ำ เราก็จะหมุนนะครับ มาที่ช่องเติมมัน แต่ณตอนนี้อาหารมันยังเยอะอยู่เราจะไม่เติมนะครับ ปกติแล้วมันน้อยเราถึงจะเติม เราก็เป่าเปลือกมันออกครับ แล้วก็ปิดเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็เท่ากับอาหารยังมี นะครับ แขวนไว้ที่เดิมครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็ ไปเปลี่ยนน้ำมันกันครับ พอหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับ เรานำขี้เศษอาหารมันทิ้งแล้วเราก็จะไปล้าง ที่ใส่น้ำมัน นะครับเปลี่ยนน้ำสะอาดให้มัน เพื่อให้มันได้กินน้ำสะอาดนะครับจะได้ไม่มีโรค เรียบร้อยครับสำหรับ นกหงส์หยก สัตว์เลี้ยงในบ้าน นำถาดกลับที่เดิม ก็คราวนี้ เราจะไปจุดที่สองกันคือ เต่าครับ ก็ อันนี้เป็นเต่าที่เราเลี้ยงไว้นะครับ จริงๆตอนแรกมี3ตัวแต่ว่ากัดกันตายไปตัวนึง ก็เลยเหลือ2ตัว เนี่ยพอเราให้ผัก ผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะกินแต่ใบนะก้านไม่ค่อยกิน แล้วก็จะเหลือแล้วก็น้ำเสีย วันสองวันเราก็ต้องถ่ายน้ำทีนึง จากนั้นเราก็ เทน้ำ
ไม่ได้เห็นหน้าน้องนานมาก
ก็ สำหรับเต่านะครับเราถ่ายน้ำแค่เอาท่วมหลังมัน มันก็จะใช้ น้ำไม่มากก็คือเราก็ฉีดทำความสะอาดกระดองมันด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีตะไคร่น้ำขึ้นแล้วเศษอาหารที่จับอยู่ เนี่ยทำความสะอาดและอาบน้ำให้เขาครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ ก็จะได้ความสดชื่นนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งอย่าง ก็เดี๋ยวเราไปต่อกัน กับสัตว์อีก3ชนิดนะฮะจริงๆเรามันต้องอีก4แต่ว่าปลาครับเดี๋ยวเราไว้ทำแยกมาเพราะว่าใช้เวลาเยอะ เดี๋ยวรอน้ำอันนี้เต็มก่อน อันนี้ก็จะเป็นหนูนะครับ
หนูแฮมสเตอร์ แข่งกับเมือก
กระต่าย
กระต่ายแคะ
กระต่ายตัวใหญ่อ่อนแอ
ร้านบอกแคะ
ก็เป็นเม่น
อันนี้บ้านม่อนม่อน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปทำบ้านม่อนนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ
ก็ คิวต่อไปก็คือหนูกระต่ายเราจะทำพร้อมกันนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะ นำเศษอาหารเศษมูลมัน นะขี้มันด้วยนะเอามารวมอยู่ในถาดของกระต่ายเพื่อทิ้งทีเดียว แล้วก็ มันจะลดขั้นตอน คือไม่ต้องหาที่ขังมันนะฮะเอาครอบมันไว้แต่กระต่ายเราจะปล่อยมันไปเดินเล่นก่อน เพื่อมันจะได้ไม่เครียดนะครับมันจะได้ มีอิสระบ้างอยู่แต่ในกรง อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารมันนะครับ
เป็นห่วงกรง
เราก็จะครอบเพื่อไม่ให้มันออกไปโซนข้างนอก แค่นั้นเองไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายไปนะ เดี๋ยวเราก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปล้าง
นี่3 ปีแล้วเนี่ยแก่กับเมือกแล้ว อันนี้ไม่ต้องถ่ายให้ดูกัน <laughs> มันไปแท้หมากแดงอีกแล้ว มาทำอะไรลูก มาหาน้องเหรอ เอาไปเอาไป ตอนแรกว่าจะไม่ให้ได้ยินเสียงเท่าไหร่
หลังจาก ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ครับหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ เอานำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทำความสะอาด เอามูลมันกับพวกเศษอาหารออกแล้วก็จะได้เนี่ยฮะ เราก็โรยตัวซับฉี่มันนะฮะ แล้วก็ให้อาหารมัน จากนั้นเราก็เอามันเข้าที่ครับ ก็ จบอีกหนึ่งชนิดนะครับ
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่านานๆเปลี่ยนทีนะมันไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ทรายแมวเอ้ยทรายไม่ใช่ทรายแมวทรายหนู ทรายอาบน้ำ
เอาน้ำที่เตรียมไว้ก็ใส่ ก็เท่ากับทำความสะอาดสมบูรณ์นะครับสำหรับ เจ้าหนูแฮมสเตอร์
ใช่ไหม
จากนั้นเราก็มาที่ตัวนี้ครับ กรงกระต่ายนะครับ กระต่ายแคะที่ตอน ซื้อมาขายเขาบอกว่าแคะครับ
เขาบอกว่าโตสุด8
ไม่รู้
ขีด
มันกลายเป็นกระต่าย ตัวมหึมาเลย ยิ่งกว่ากระต่ายยักษ์
ตอนซื้อเขาบอก
แต่เขาก็มีความน่ารักของเขานะครับ
หันไปมองคุณนาย
กลิ่นนี่ ได้เรื่องเลย เหม็นมากเพราะว่ามันตัวใหญ่ครับฉี่เยอะ ครับเดี๋ยวผมไปล้างตัวนี้ก่อน หลังจากที่เสร็จนะครับ ล้างทำความสะอาดทั้งตะแกรงกรงกับตัวถาดรองแล้วก็ เรามาปู แผ่นซับฉี่นะครับ มีขายทั่วไปนะฮะสำหรับร้าน อาหารสัตว์อุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ มาปู
มาเฝ้ากรงตลอดเลย
เรียบร้อย ถ้วยอาหาร ล้าง เสร็จอีกหนึ่งครับ ก็สุดท้ายครับ อันนี้เป็น กรงที่เราต่อเมื่อ คอนเทนต์ที่แล้วนะครับ กรงแม่ อันนี้เราก็จะทำความสะอาดครับ อันนี้มันบ้าน
ถ้าใครที่ใช้จักรแบบนี้ก็ อย่าลืมแยกส่วนประกอบมานะ เดี๋ยวลูกปืนสนิมขึ้น เนี่ยส่วนนี้เราเอาไปล้าง แต่ว่าส่วนนี้เราเอาแค่ ผ้าชุบน้ำหรือว่าพวกผ้าเปียกเช็ดก็พอ เดี๋ยวลูกปืนสนิมขึ้นแล้วจะฝืด ที่บ้านเวลาล้างหญ้าเทียมก็จะใช้เป็นซันไลต์ครับ เวลาขัดก็ไม่ต้องกดแรงมากเดี๋ยวเนี่ย มันจะหลุด อันนี้ม่อนคุยทะเลเลย ไม่ผ่านแนวยาว
ก็หลังจากที่ทำความสะอาดนะฮะ กรง ของเม่นแคระเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์เครื่องเล่นเขาถ้วยอาหารบ้านนะครับ เราก็ มา ใช้แผ่นรองฉี่ของเขาครับ นะฮะ มาเข้าที่เข้าทางให้เขาแล้วเดี๋ยวก็ สุดท้ายก็รอหญ้าเทียมแห้งฮะพอแห้งแล้วถึงจะเอามาเพราะเราเอาไปขัดไปล้างมานะฮะ ครับ ปูเต็มหน้านะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็เหลือแค่ รอ ตัวหญ้าเทียมครับให้มันแห้งแล้วก็ใส่แล้วถึงจะเอาตัวน้องเม่นนั่นกลับมาเข้าที่เขา ก็เท่ากับ ทำความสะอาดกรงสัตว์ของเราทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่อันนึงซึ่งมันใช้ระยะเวลา เดี๋ยวเราจะทำอีกคอนเทนต์หนึ่งครับสำหรับการล้างกองบ่อปลาคาร์ฟนะฮะ ว่าจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำกรงสัตว์ทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะฮะสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับพวกน้องๆหนูๆที่ จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ คือถ้าคิดจะเลี้ยงต้องปลูกฝังตัวเองนะครับให้มีความรับผิดชอบต้องดูแลกรงดูแลความสะอาดของเขาเพื่อให้เขามีสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับจะได้อยู่กับน้องๆหนูๆนานๆ แล้วที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นการฝึกระเบียบวินัยอย่างหนึ่งนะครับคืออย่าให้เป็นภาระพ่อแม่ครับ ก็คืออยากเลี้ยงเราไม่ใช่ว่าตื้ออยากจะได้แล้วพอพ่อแม่ซื้อให้เสร็จเอามาเลี้ยงเราปล่อยปละละเลยเขา เราต้องดูแลเขาเพราะเขาก็เป็นหนึ่งชีวิตนะฮะสมมติว่าการซื้อสัตว์เลี้ยงมาหนึ่งชนิดเขาก็คือหนึ่งชีวิต เราจะซื้อมากี่ชนิดเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีครับ นะครับ แล้วก็ฝากสำหรับคนไทยทุกคนนะฮะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ ขอให้ทุกคนไม่ติดโควิดขอให้ทุกคนปราศจากโควิดโดยเร็วนะครับใช้ชีวิตได้ปกติโดยเร็วขอให้เราทุกคนโชคดีครับสำหรับคนไทยของเรา สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับถ้ามีโอกาสฉีดนะครับ เพราะว่ามันสำคัญนะครับ มันจะลดการแพร่กระจายเชื้อแล้วก็จะช่วยให้ประเทศไทยของเรา หมดโควิดไปโดยเร็วนะฮะ เข็มแรกจะเป็นยี่ห้ออะไรช่างมันนะครับเพราะว่าตุลานี้นะที่ผมติดตามข่าวมาเนี่ย เราจะได้ วัคซีนของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเข้ามาซึ่ง เข็มแรกจะเป็นไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคหรือเป็นซีโนฟาร์มนะฮะ แล้วก็ไปบวกกับไฟเซอร์นะฮะมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับเท่าที่ผมฟังคุณหมอต่างๆที่มาพูดนะฮะ ก็ช่วยกันครับเพื่อคนไทยจะได้หมดจากโควิดเร็วๆใช้ชีวิตได้ปกติ นะครับ ขอบคุณครับ ฝากช่อง DAD ของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งที่สำคัญเลยครับเพราะว่าอะไรคลิปต่างๆที่เราคิด Content และพยายามทำออกมาเพื่อเสนอให้กับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะพี่ป้าน้าอาทั้งหมด ทั้งมวลที่ได้ดูเนี่ย มีประโยชน์บ้างนะฮะหรือว่าบางคนยังมองว่าไม่มีประโยชน์บ้างแต่เราตั้งใจทำสุดความสามารถครับ นะครับ เพื่อ จะได้คลิปที่ดีมีคุณภาพนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงนี้ ที่ ภาวะโควิดเนี่ยฮะที่มันลุกลามขนาดนี้เราจะค่อนข้างออกไปทำ Content ได้ลำบากนิดนึงก็ทำได้เท่าที่ทำนะฮะก็ติชมได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตาม และขอบคุณสำหรับผู้รับชมคลิปทุกคลิปของทางช่อง DAD ของเรานะฮะขอบคุณครับ